ร่มธรรม ธรรมะที่จะทำให้คุณ ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา ธรรมะเพื่อประชาชน
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในทุติยคตสูตรว่า บุคคลใดปฏิบัติชอบ ในมารดา ในบิดา ในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และในสาวกของพระตถาคตเจ้า คนเช่นนั้น ย่อมได้บุญมากแท้ เพราะความประพฤติเป็นธรรมในมารดาบิดาเป็นต้น ในโลกนี้นะ บัณฑิตทั้งหลาย ก็สรรเสริญเขา ครั้นละโลกนี้ไปแล้ว ก็ย่อมบันเทิงในสวรรค์ บิดามารดาท่านผู้รู้กล่าวว่า เป็นทิศเบื้องหน้าที่เราจะต้องเคารพบูชา กราบไหว้ เป็นบุพการีชน ที่อุปการะต่อเรา ก่อนใครๆ เป็นบุรพาจารย์คือเป็นครูคนแรกของลูก ที่สอนให้รู้จักเดินยืน นั่งและก็นอน สอนการพูดจาและกิริยามารยาทต่างๆ ท่านเป็นพรหมของลูก คือมีพรหมวิหารธรรม4ประการ ได้แก่ มีความเมตตา ปรารถนาดีต่อลูกไม่มีที่สิ้นสุด มีความกรุณาปราณี ไม่หวังสิ่งตอบแทนจากลูก ขอเพียงให้ลูก เติบโตเป็นคนดีของสังคมเท่านั้น เมื่อลูกประสบความสำเร็จ พ่อแม่ก็เป็นคนแรกที่มีมุทิตาจิต ปลื้มอกปลื้มใจ แต่ลูกเจริญรุ่งเรืองในชีวิต แล้วก็มีอุเบกขาธรรม มีใจเป็นกลางรักลูกทุกคนเท่าๆกันหมด นอกจากนี้ ผู้รู้ก็ได้กล่าวสรรเสริญพ่อแม่ว่า เป็นเทวดาของลูก เพราะคอยปกป้อง คุ้มกันภัย ยุงไม่ให้ไต่ ไรไม่ให้ตอม ทนุถนอมฟูมฟักเหมือนไข่ในหิน นี่คือหัวใจของพ่อของแม่นะจ๊ะ ท่านมีเจตนาอันบริสุทธิ์ต่อลูกๆอย่างนี้ ไม่มีเบื้องหน้าเบื้องหลัง ไม่หวังสิ่งตอบแทน จึงเปรียบเสมือนพระอรหันต์ในบ้าน ของลูกๆทุกคน แม้ว่าท่านมีอุปการะคุณต่อเรา มากอย่างนี้นะ แต่ก็ไม่เคยทวงบุญคุณจากลูกเลย ใจท่านมีแต่ความบริสุทธิ์ใจต่อเรา จึงเป็นเนื้อนาบุญ ที่ลูกจะต้องหันมาพิจารณา และเป็นผู้ กตเวที คือหาโอกาสตอบแทนพระคุณของท่านให้ได้ นะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ทรงประพฤติตนเป็นแบบอย่าง ของความเป็นลูก ยอดกตัญญู มานับภพนับชาติไม่ถ้วน ตั้งแต่สมัยเป็นมหาชนก พามารดาว่ายข้ามมหาสมุทร7 วัน 7 คืน ไม่ยอมปล่อยแม่ ทิ้งให้เป็นเหยื่อของปลาและเต่ากลางทะเล เปิดเสวยพระชาติเป็นสุวรรณสาม มีพ่อแม่ตาบอดสนิททั้งสองข้าง ท่านก็อุปถาก บำรุงเป็นอย่างดี บางพระชาติทรงเป็นพระโอรสของพระราชา เนื่องจากพระบิดา จะต้องถูกยักษ์จับกินเป็นอาหาร พระองค์ก็ยอมสละชีวิตแทนพระบิดา โดยไม่คลั่นคราม ต่อมรณภัยเลยแม้แต่นิดเดียว แม้กระทั่งถือกำเนิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน พระองค์ก็สามารถประพฤติ วัด คือความกตัญญูกตเวที ได้อย่างสมบูรณ์ อย่างเช่น ในสมัยที่พระองค์เสวยพระชาติเป็นช้างเผือก ที่มีความกตัญญู มีบริวารถึง 80,000 เชือกเป็นบริวาร ท่านสามารถปกครองช้างทั้งหมด ให้อยู่กันอย่างมีความสุข อยู่มาวันหนึ่ง มารดาของท่านตาบอด จึงไม่สะดวกในการหาอาหารด้วยตัวเอง ตกกลางคืนวันหนึ่ง พญาช้างจึงพามารดา ไปอยู่ในซอกเขาตามลำพัง คอยหาน้ำหาอาหาร มาเลี้ยงดูท่านด้วยความกตัญญู ต่อมาพรานป่าคนหนึ่ง เกิดหลงป่า ได้หลงวนอยู่ถึง7 วัน 7 คืน หาทางออกไม่ได้ กระทั่งเดินมาพบพญาช้างพอดี พระโพธิสัตว์จึงให้นายพรานนั่งบนหลัง แล้วก็นำออกจากป่า พร้อมกับขอร้องว่าอย่าได้ไปบอกเรื่องนี้กับใครเลย เนื่องจากนายพรานเป็นคนอกตัญญู คิดเอาแต่ได้ฝ่ายเดียว คิดว่า หากกลับไปถึงพระนครเมื่อไหร่ จะต้องไปกราบทูลพระราชาให้ทราบ เพื่อจะได้รับพระราชทานเงินรางวัลบ้าง ขณะที่ออกจากป่า นายพรานก็ได้แอบทำเครื่องหมาย ตามต้นไม้เอาไว้ เมื่อกลับถึงบ้านโดยปลอดภัยแล้ว จึงไปกราบทูลให้พระราชาทรงทราบทันที บังเอิญว่าในช่วงนั้น ช้างมงคลของพระราชา ได้ทำกาละไปพอดี พระราชาทรงดีใจมาก จึงมอบเงินรางวัลให้นายพรานมากมาย แล้วรับสั่งให้นายหัตถาจารย์ เดินทางเข้าป่าพร้อมกับนายพรานนั้น เพื่อที่จะไปนำพญาช้างโพธิสัตว์ มาเป็นช้างมงคลประจำพระนคร พญาช้างเมื่อเห็นนายหัตถาจารย์ พร้อมกับทหารมากมาย เข้ามาในป่าใหญ่ ก็รู้ว่าภัยในกำลังจะเกิดขึ้น เพราะอาศัยบุรุษชั่วที่ได้เคยช่วยเหลือเอาไว้ ท่านจึงสอนตัวเองว่า ตัวเรานี้น่ะเป็นผู้มีกำลังมาก สามารถจะกำจัดช้างได้ตั้ง 1,000 เชือก หากโกรธแล้ว สามารถทำแว่นแคว้นของพระราชาให้ย่อยยับได้ แต่วันนี้ แม้เราจะต้องถูกเขาเอาหอกตอกศีรษะ เราก็จะไม่โกรธ จะอดทนจนถึงที่สุด เมื่อคิดอย่างนั้น ท่านจึงน้อมศีรษะลง ได้ยืนนิ่งเฉย นายหัตถาจารย์เห็นพญาช้าง ซึ่งสมบูรณ์ด้วยลักษณะครบทุกอย่าง จึงกล่าวด้วยความเมตตาว่า มาเป็นช้างมงคลของพระราชาเถิด แล้วขึ้นขี่หลัง นำกลับไปพระนครพาราณสี ฝ่ายมารดาพระโพธิสัตว์ เห็นว่าลูกช้างไม่กลับมาหา ก็นึกเอะใจว่า คงถูกจับตัวไปอย่างแน่นอน จึงไม่ยอมดื่มน้ำ ไม่ยอมไปที่ไหนเลย นางคิดถึงลูกมาก จึงตั้งใจว่า หากลูกช้างไม่กลับมาก็จะไม่ยอมกินอาหารเด็ดขาด ฝ่ายพระโพธิสัตว์แม้จะได้รับการต้อนรับอย่างดี อยู่ในโรงช้างที่ประพรมด้วยน้ำหอม มีอาหารชนิดเลิศ แต่ก็คิดถึงมารดาตลอดเวลา จึงไม่ยอมรับอาหารใดๆเช่นกัน เมื่อพระราชาทรงทราบข่าว จึงเสด็จมาดูช้างมงคลด้วยพระองค์เอง ทรงอ้อนวอนพระโพธิสัตว์ว่า ดูก่อนพญาช้างตัวประเสริฐ เชิญพ่อรับเอาคำข้าวเถิด อย่าได้ผายผอมเลย ราชกิจที่จะต้องทำมีอยู่มากมาย เชิญกินก่อนเถิด พระโพธิสัตว์ได้แผ่กระแสแห่งความเมตตา ไปยังพระราชา แล้วอธิษฐานจิต พร้อมกับกล่าวเป็นภาษามนุษย์ว่า ข้าแต่มหาราชเจ้า ข้าพเจ้ามีแม่ซึ่งตาบอด รอคอยอาหารจากข้าพเจ้าอยู่ในป่า นางอดอาหารมาหลายวัน เมื่อไม่มีผู้นำทางคงจะสะดุดต่อไม้ ตกเหวตายอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้น หากปราศจากมารดา ข้าพเจ้าก็ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ พระราชาทรงสดับเช่นนั้นแล้ว ก็ทรงรู้สึกชื่นชมในความกตัญญู ของพญาช้าง จึงรับสั่งให้นายหัตถาจารย์ปล่อยพญาช้าง กลับไปหามารดาตามเดิม พญาช้างเมื่อหลุดพ้นจากเครื่องผูก ได้รับอิสรภาพแล้ว ก่อนจะออกจากพระนคร ก็ได้แสดงทศพิธราชธรรม ให้พระราชาพร้อมกับเหล่าอำมาตย์ ข้าราชบริพารทั้งหมดได้รับฟังกัน จากนั้นก็มุ่งหน้าไปหามารดา ซึ่ง รอคอยอยู่ในป่าอย่างรวดเร็ว ท่านได้เลี้ยงมารดาซึ่งตาบอดจนตลอดอายุไข เมื่อละโลกแล้วก็ได้ไปบังเกิดในสวรรค์ นี่ก็เป็นตัวอย่างของความ กตัญญูกตเวที ของพระบรมศาสดาของเรา ในสมัยที่ยังสร้างบารมีเป็นพระโพธิสัตว์อยู่นะจ๊ะ เราจะเห็นว่า กี่ภพกี่ชาติ จะเกิดเป็นมนุษย์หรือสัตว์เดรัจฉาน พระองค์ท่านก็บำเพ็ญวัตระ ของผู้มีความกตัญญู บำรุงเลี้ยงบิดามารดา ได้อย่างสมบูรณ์ มาในชาติสุดท้าย พระองค์ก็ยังทรงตามเสด็จไปโปรด เทพบุตรพุทธมารดา ถึงบนสวรรค์ ทำให้พระมารดา ได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน โปรดพระบิดาจนกระทั่งได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ นี่ก็คือต้นบุญต้นแบบ ของการบำรุงบิดามารดา ที่หลวงพ่อนำมาเล่าให้ลูกๆได้รับฟังกันนะจ๊ะ ผู้รู้ได้กล่าวไว้ว่า นรชนผู้เลี้ยงมารดาบิดา เป็นสัตบุรุษในโลก พระบรมศาสดาตรัสสอนเอาไว้ว่า มารดาบิดาเป็นทิศเบื้องหน้าที่บุตรธิดาพึงบำรุงด้วยสถานห้าประการ คือ ด้วยตั้งใจว่า ท่านเลี้ยงเรามา เราก็จักเลี้ยงท่านตอบแทน จักรีบรับทำกิจของท่าน จักดำรงวงตระกูล จักปฏิบัติตนให้เป็นผู้สมควร รับทรัพย์มรดก และเมื่อท่านล่วงลับไปแล้ว จักทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ เพราะฉะนั้น ลูกทุกคนของหลวงพ่อ ต้องตระหนักถึงคุณธรรม ความกตัญญูไว้เสมอนะจ๊ะ ต้องหาโอกาส ตอบแทนผู้มีพระคุณ บำรุงเลี้ยงดูบิดามารดาของเราให้ดี อย่าให้ใครเข้ามาว่าเราได้ ว่าเป็นลูกอกตัญญู ต้องตอบแทนท่าน โดยชักชวนให้ท่านมีศรัทธา ให้ทาน รักษาศีลเจริญภาวนา อย่างนี้จึงจะถูกหลักวิชานะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้เป็นลูกแก้ว ลูกยอดกตัญญู ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ มีสมบัติอัศจรรย์ทันใช้ในชาตินี้ เอาไว้ใช้สร้างบารมี อย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว รู้แจ้งแทงตลอด ทั้งทางโลกและทางธรรม ให้เข้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ